นี่ไง
สวัสดีครับ
อันนี้เดียว
ผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับเมื่อนี้ สวัสดีพี่น้อง นะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน พี่น้องผู้ ที่ติดตาม นะครับชมการ ว่าจะเป็นการไลฟ์สดหรือชมคลิปของผู้ใหญ่บ้านสายจวดเมื่อนี้ นะครับสิมาพาพี่น้องชมกับบรรยากาศในการ นะครับ ปรึกษาหารือกินข้าวกินปลากินข้าวแลง นำกันนะครับอยู่ที่บ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังริมบึงนะครับ เมื่อนี้ก็ได้รับเกียรติจาก ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านมาเป็นเกียรติในการกินข้าวแลงนำกันหลังจากมือ
ลำเพลิน
วัน ปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเสร็จสิ้น มื้อนี้
ลุงกำลัง
ก็สิสู้กันตักจิโจย
สุดยอดครับสุดยอด
ในการ ทำการทำงานนะครับ
จ้าที่โจยเว้าจากันแหมเข้าใจว่าบ่แม่นจักที่โจยเด้
<laughs> คอยก็เลยว่า
บ่แม่นจักบ่แม่นจักเด้บ่บ่บ่เว้าจาเว้าจา
เออนี่ครับ พอดี นะครับมื้อนี้ มาครับพี่น้องเดี๋ยวตามมาสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ
เว้าจาที่โจยกันเออใจบ่แม่นจักเด้
นะครับ
สวัสดีครับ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 
นะครับมานี่ครับ ท่านแรกนะครับท่าน
เอฟ ซีของอ่าพี่ผู้ใหญ่มานาชัยนะครับครับผมครับ
เออจาที่โจยแหละ
เมื่อนี้
ท่าน
ดีใจครับได้มีโอกาสมาร่วมปิดวงอ่ามาสร้างอ่าความหักความแพงมอบความสุขความอย่างต่างๆต่อกันแล้วมื้อนี้ก็มาร่วมกันครับมากินข้าวกินน้ำครับ
ไป แล้ว ผมก็ขึ้นไปบ้าน
อ่าของทั้งอ้ายน้องทั้ง เอฟ ซี อย่างต่างๆครับแล้วก็ มื้อนี้ก็ดีใจครับดีใจมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการปิดปิดวงของศักราชสองห้าหกสามลงได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ขอเชิญชวนให้ทาง เอฟ ซี ทั้งสาวน้อยทั้งของพี่ผู้ใหญ่สายจวดนะครับ ติดตามให้เป็นกำลังแรงใจ นะครับเป็นกำลังแรงใจในการที่จะ
ผม
เฮ็ดให้ คนดนตรีคนอนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรมอีสานต่างๆในการ สืบสานให้มันคงอยู่ต่อไปกับบ้านข้างเมืองเข้าต่อไปแล้วก็อันนี้ช่องนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านสายจวด
แม่นครับ
สายจวดครับ
ช่อง
ฝาก ค่ายบั้งไฟสาวน้อย เพชรบ้านแพงแม่นเป็นของไอ้ของไอ้ค่ายบั้งไฟสาวน้อยแพงวะ
<laughs> แม่นครับคำว่าจวดนี่ย่อมาจากค่ายบั้งไฟสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
อ่าจวด ค่ายบั้งไฟสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับ
โอ้แสดงว่า
ครับผม
เมื่อนี้นะครับท่าน
ผม ผมค่ายปอธนวัฒน์ครับ
เอ้า ท่าน
ครับผมผมกับผมเป็นคนสืบสานเอ่อ
ปลัดกะ
ประเพณีบั้งไฟคือกันครับ
โอ้ยกะย้อนได้มา
แม่นครับ แม่นครับแม่นครับ
พ้อกันละไหม
ครับผมครับของผมของผมของผมเนี่ยของผมสายอุบล
นี่แหละครับท่าน
สายอุบลเนี่ยจะเป็นท่อหาท่อหกครับแต่ของสายพี่มนัยชัยเนี่ยเป็นสายพื้นที่ของอีสานเหนือเนี่ยจะได้ทำเรื่องความเซฟก็คือเป็นท่อสอง
อืม ครับทอสองทอสาม
ครับ จะเป็นท่อสองท่อสามนี่เป็น professional แล้วของพี่มนัยชัยนะครับ
เมียน ครับผม
ครับผมครับนั่นแหละก็
โอ้
ฝากค่ายบั้งไฟสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับเด้อผู้ใดมักสายจวดร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณี อ่า อ่าประเพณีบั้งไฟเฮานะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ อยู่คู่ ภาคอีสานเฮามาเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ภาคอีสานเฮามาแล้วก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่เฮาควรที่จะอนุรักษ์กันไว้ครับ
ครับนี่ละคือ
อนุรักษ์กันไว้เพราะว่าบ่ซั้นเฮาเฮาบ่เฮ็ดมันก็ถิ่มไปซื่อๆเพราะว่าบ่สิเป็นหมอบั้งไฟบ่ว่าสิเป็นหยังต่างๆนี่ต่อไปคันบ่สืบสานกันมันก็สิหมดไปครับหมดไปหมดไปหมดไป ถ้าถ้าร่วมอนุรักษ์ร่วมสืบสานมันก็สิอยู่ต่อกับเฮาเพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็น มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ เป็นหยังเฮาเฮาคือศาสนาฝรั่งฝรั่งเองบ่มีเรื่องเหล่านี้ อันนี้คือความเป็นความเป็นชาติพันธุ์ของไทยเราเนี่ยมันมีศิลปะวัฒนธรรมความเป็นความเป็น
อืม
อ่า ฝรั่งมันเอิ้นว่า อ่าเขาเอิ้นว่า ไอ้ culture เขาเอิ้นว่าอิหยังอะ เขาเอิ้นว่า โซ social culture เนาะคือหมายถึงว่าเป็นอิหยังที่มันเป็นเป็นที่เป็นมูลมั่งอีสานอ่าแล้วว่ามันคือ
อื มครับนี่ครับก็คือ
มูลมั่งอีสาน ครับของแท้เลยมรดกอีสานแม่นแม่นครับแม่นแม่น
นี่ครับก็คือท่าน
ครับผม
นะครับปลัดขวัญ
ครับปอขวัญครับผมครับน้องชายของพี่มานาชัยครับผม
นะครับปอขวัญ เป็นปลัดอาวุโส
ครับครับ ครับ
จังหวัด
น้อง
พระนครศรีอยุธยานะครับเพิ่นก็มาให้กำลังใจครับทีมงานสาวน้อยเพชรแพง
ครับผมครับ ครับ ครับ ไปทั้งบุญไปเอาตำแหน่งซื้อครับเดี๋ยวก็กลับมาบ้านเฮาแล้วครับครับผมครับ
ครับผมโอ้ดีใจหลายนะครับถือว่า
ครับ
เป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งกับทีมงานสาวน้อยเพชรแพงนะครับ
ครับ
มา ร่วมปิดฤดูกาล
เขาไปนอน
ที่ผ่านมานะครับขอบคุณหลายๆครับท่านปลัดขวัญครับผม
ครับครับผมครับไอ้ครับครับผมครับครับผมครับ
ผู้ที่อยากมาอีกครับนี่คือทางพี่ท่าน นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมสทหนูครับ เดินทางจากอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับ ต้องบอกว่ามาโดยใจครับรอโอกาสนี้มาโดนแล้วนะครับรอ
พอมันอยากเย็นมันหล่นบ่อยากกรอบปานใดอะ
นะครับ รอเบิ่งความสำเร็จของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนเห็นแล้วครับ
แต่ว่าแรกๆมามันหนังกรอบเลยนะ
ว่าประสบความสำเร็จอีหลี
หนังมันใช้ได้เลยผมว่าเออร้านหรือใส่ใจใช้ได้
นะครับดีใจนำ ดีใจนำผู้ใหญ่มณชัย นะครับ ดีใจนำผู้ใหญ่มโนชัย ดีใจนำบอสโจ นะครับ ดีใจนำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนครับเมื่อคืนเฮ็ดงาน ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จ นะครับ ผมในฐานะที่ว่า เอาเป็นว่าเป็นเสี่ยวเสี่ยวผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ <laughs> ผู้ใหญ่มโนชัย
โอ้ย
เอาฝรั่งเขา
เออ
แม่นบ่ได้ไม่ friend ไม่ friend บ่
ครับ
แต่ไม่เฟรมเลย
ได้ครับมันอยู่ที่
โอ้ยดีใจนำละ
แม่นเด้แม่นเด้
มิตรภาพ
บ่บ่จักสิ
ครับผม
มันอยู่ที่การข้อแรง
ว่าว่าจังไดเลยเมื่อคืนนี่
นี่ครับ
เสียมัน
ถือว่า
คือ
ประสบความสำเร็จหลาย
มันอยู่ที่สเปคกันน่ะพูดกันแล้วมันลงคอกันคลิกกันมันคลิกกัน
นะครับจริง ๆแล้ว ผม มีงานเมื่อวานนี่ครับ เดินทาง เอ่อไปร่วมงานศพกับเขา ทอดผ้าเขาเชิญทอดผ้าจริงๆ โปรแกรมสีมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดพุ่นเด้
โอ้
งานยี่สิบเก้าสีอยากมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดพุ่นครับ
สิเอาไปกินหรือไปอาบวะซั่น
ครับ
ต้องการสีอยากมาให้กำลังใจกันต้องการสีอยากมา
เอากับแม่เบิ่งกับทีมงานนั่นผู้ใหญ่บ้านผมข้างหลังผมโดดเซลซ่าอยู่ว่างสามสิบคนน่ะ
มามามาซอยงานกัน นะครับ
ครับผม
เอาสี่สิบกระป๋องไงนะ
ก็มากันด้วยใจอีหลีแหละแต่ว่ามัน
อันท่านท่านจะเอาไปกินหรือไปอาบแม่วะอันไม่ใหญ่ไม่ไม่ใหญ่เราซื้อหยังไม่ใหญ่
มันมันมันมีภารกิจเนาะ ก็เลย รอเห็นงานทางบ้านเสร็จ
ไม่ใหญ่คัน
เดินทางสี่โมงครับมาถึงนี่ก็ประมาณสองทุ่มครึ่งครับเร่งเต็มที่
เอาแม่ก็เบิ่งด้วยเนาะ ทั้งเงินผู้ใหญ่บ้านกำนันมื้อนี้พ่อกำนันเราก็มานั่งเนาะ
นะครับเพื่อที่สิอยากมางานนี้
พ่อกำนัน
บ่ได้ส่วนแก้วเลย
กำนันมันแพงเนาะ
ก็บ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวัง
ขอบคุณท่าน
เอ่อ
รัดแอด
สทหนูนะครับ
ครับ
หายก่อนเนาะ
ครับ
สทอำเภอนาดี
ครับ
จังหวัด
ปราจีนบุรี
ปราจีนบุรีนะครับก็คืออยู่อำเภอนาดีที่เฮาเคยได้ไปทำการแสดงนะครับเพิ่นกะมาเป็นเกียรตินะครับในวันปิดฤดูกาลพร้อมคุณนายนะครับ
ครับ
นี่ครับนี่ครับเอ้ยกำลังใจเด้อขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ
ครับครับผมครับครับผมครับครับได้ครับ
ขอบคุณปลัดนำดูแลเรื่อง โออาหาร การกินมื้อนี้
<laughs> ครับ
หลายขนาดหมูหันครับปลัดครับปลัด
ครับผมเอาต่อไปนะครับท่าน
ครับ ครับผมครับ
นี่ ผู้ใดน้อนี่ผู้ใดนี่
หัวหน้า เอฟซี เขาเขาตั้งให้เป็นหัวหน้า เอฟ ซี ครับ
หัวหน้า เอฟ ซี
ครับ
หัวหน้าแก๊งเลย
คันแม่น คันแม่นอยู่บุงเขาเอิ้นว่าประธาน
ไอ้หัวหน้าแก๊ง ไม่คือบ่เบียดเบียนกูคนละคนแท้
โอ้โอ้บ่แม่นหัวหน้าแก๊งเนาะโอ้ย
หัวหน้าวงหัวหน้ายังแต่คือบ่เบียดเบียนแท้
ประธานเดี๋ยวบ่ทันบ่ทันได้ฮอดบ่ทันได้ฮอดนะครับนี่คือเสียบี
ครับ
นะครับที่ถือว่า
แต่แต่มื้อนี้ต้อง บ่แม่นมื้อนี้มื้อวาน
ครับ
ต้องยอมรับอีหลี เป็นอะไรที่แบบมันอลังการมากแล้วก็
ได้ยิน
เป็นครั้งแรกที่ผมมา
ได้ยิน
ครับ
ได้ยินเลยว่า
ผมเห็นรอยยิ้มของพ่อพ่อผู้ใหญ่
ครับ
มนาชัย เห็นรอยยิ้มของพ่อสงกรานต์เห็นรอยยิ้มของ แม่สุภาพเห็นรอยยิ้มของป๋าอำนาจเห็นรอยยิ้มของหนุ่มโจ้ จังซี่เลย
ครับ
มันเป็นอหย่างที่แบบ ถ้าแม่นทุกคนได้มาสัมผัสทุกคนได้มา ถ้ามันบ่ถ้ามันบ่มีโควิดบ่มีหยังเนาะ ถ้าทุกคนได้มา แบบสบายๆ exclusive หรือว่าแบบประมาณว่า แนบเนื้อใกล้ชิด
อืม
หนึ่งมิตรชิดใกล้
อืม
ตรงนั้นผมบอกว่าทุกคน happy มากเลย
ขอบคุณเสียบีเป็นอย่างสูง
ครับ ครับ
นะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันในวันปิดฤดูกาลกับสาวน้อยเพชรแพง
ครับแต่ว่าผมได้กล่าวไว้แล้วว่า ผมสิขอสองงานของสาวน้อยคือเปิดวงกับปิดวง
อันนี้บ่รัดไว้บ่
เว้าลัดเลย
แม่
หนุ่มโจ้จะเอาจักบาทก็ได้
คันภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าใส่ข้าวเขียว
ฮะ แมนใส่ข้าวเขียวใส่ปุ๋ยหวาน
แม่เอาจังซั่นบ่เสียบี
ครับ
นี่คือเสียบีสปอร์ตเอาเลท
ครับ ปิดแล้วปิดทุกสาขา
ปิดปิดกิจการโอเคครับ
เอาบริษัทใหม่ดิ
อันนี้ฉายาใหม่เสียบียังครับ
บริษัทใหม่แปดแปดแปด
เจบี้ป่ะ
หัวหน้า เอฟ ซี
หัวหน้า เอฟ ซี
หัวหน้า เอฟ ซีสอง
ขอบคุณเลยนะครับเสียบีครับโอ้ยกลับมาตั้งพี่นะครับไป
ครับผม
ทีมผู้บริหารปาอำนาจเอามียังว่าว่า ปาอำนาจซ้ายหัวนี่คือ นี่ครับบอสโจยมนินเอา
ครับสวีดัสครับ
น้องไส้ละ นี่ครับหัวเรือไง
นอน ได้นอนมือละสองสามชั่วโมงครับ
เอาแสดงว่าให้เห็นว่าลูกพี่มาแมันบ่
สิว่าพี่น้องโอ้อบอุ่น
เจ้าเจ้า อยู่วางไหนบ่เห็นแล้วมาเหรอ
เพิ่งส่งแฟนคลับเมื่อบ้าน
อืม
นะครับเป็นทุกๆปีคือเพิ่นมาหาเฮาเดินทางหลายกิโลหลายร้อยกิโลเนาะมาหาเฮา
ส่ง
ตั้งใจมาบ่พอ มาเสียบัตรเขาอีกคือตั้งใจมาสนับสนุนไหม มันเป็นอะไรที่น้ำใจพวกคุณสุดยอดมากผมขอคารวะเลย
ครับขอบคุณ
สุดยอดคารวะในใน ในหัวใจคารวะในในในความหัก พลังศรัทธาไปแห้งหักแห้งศรัทธาที่มอบให้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมอบให้บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี่ความรู้สึกของบอสโจนะครับ
ขอบพระคุณอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าส่วนเรื่องไลฟ์สดนะครับขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยมานี่ นะครับขออภัยหลายๆ นะครับยอมรับผิด นะครับเพื่อจะแก้ไขข้างหน้า นะครับขอบคุณหลายๆคร
เอาขัอบคุณนะครับบอสโจผู้ใดวางไหนเดี๋ยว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 ใช่ล่ะ
บเอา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  เออได้มาเด้อเดี๋ยว
ผู้ใดสิไปสิมาไหนนี่
ไปส่งผู้เฒ่าก่อน ไปส่งผู้เฒ่าก่อนเพิ่นอยากนอน
โอ้ยอันนี้จานร้อยเถอะ
ได้ยินว่าจะสัมภาษณ์
สวัสดีครับ
ได้ยินว่าจะสัมภาษณ์เฝ้านี้ได้ไหม
โอ้ยจานร้อยวันแมนโช
สิไปส่งอีพ่อก่อน
อย่าเฝ้าไป
อืม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาก่อนแขกรับเชิญเฮาบ่ท่านได้ ท่านได้เว้ากันอยู่ สิเฝ้าเมียเฝ้าไปยังไงนี่
มีหม่องบูบูว่าซั่น
เอาอยากนอนอยากนอน
ผู้ใดนี่ อยากนอน เฒ่าแล้วก็เฒ่าอีกเนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวอย่าเฝ้าไปว่าสิคุยกันกับปลัดเราถามอยู่ว่าหันแม่
โอ้ยก็
เว้าเรื่อง
มันขึ้นสอดแจ้งเนาะ
บังไฟคนละค่าย
เข้าเดี๋ยวสัมผัส
บังไฟคนละค่ายเริ่มสิบ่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 เข้ากันปานใดแล้ว
บัดนี้บ่ว่าสัมผัสเรื่องหมอลำแล้วว่าสิสัมผัสเรื่องบั้งไฟพอดีปลัดเราถามเบิ่งซื่อปลัดกวนเราเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตเข้าเดียวเนาะ ได้รับอนุญาตจากบอสโจแล้วล่ะเอามา นั่งนั่งนั่งเข้าเดียวเนี่ยสิถามปลัดเราขออนุญาต
ถามอีหยังถาม
เออปลัดเราสิถาม เราอยาก ฟังผมนั่งลงก่อนผมอยู่ให้ฟัง เล่าว่าให้ผมฟังวังเขาแรงนี่ ปลัดเราอยากได้สูตรบั้งไฟสูตรขายาน้ำเจ้า เจ้าสิปล่อยบ่ เจ้าสิปล่อยบ่
สุดคอยอ่ะ
เออ อ๋อก็สูตรขายาเจ้าของขึ้นไปย่ำใดนี่
สูดสูดขึ้นแบบนี้ไหมพี่
ลงดิ่งลงมาเผาป่าหญ้าป่าอ้อยเขาน่ะ
มีหลายมีหลาย
มันเลียหลายบ่เลียเอาสิปล่อยบ่สูตร
สูตรขายาไหมขายาไหม
ปล่อย
ปล่อย
ขึ้นลงขึ้นสูงปุ๊บแล้วก็ย่อยลงมันย่อย
เออเห็นบ่น่ะ
สุดคอยอ่ะนี่พ่อบ่ต้องมี
แน่
เออเอามา
เออ
พ่อบ่ต้องมี
แต่ว่าเรียนของไฟเนาะมา
เออ
เออ
แล้ว
อัดลำตัวไปเบิดเลย
โอ้
เออ
กับมือเผา
ย
โอ้
แก้วแก้ว
สุดยอดนี่แหละแต่ว่าเรื่องไฟนี่
มือเผานั่นหัวแรกใส่แปดมิลหัวสองใส่ขีดสอง
โอ้
นี่
ย
รวมแล้วเป็นสองขีด
นี่ปล่อยมาแล้ว
หางขาดป่ะวะนี่
หางบ่ขาด
เออ
อืม
อันนี้นั่นเผาปลาอย่างเดียว
ไม่เบิดปลา
เออ
บ่ต้องไปซื้อยาขายายาก
ข้อก็ใส่น้ำสีเปียกๆโอ้ยกงน่งของน่งบึบเลย
โอ
ตกใส่กระแทกขาดจาวาว
้ นี่ครับบั้งไฟสูตรขายาขุนแหลม
อ่าเสีย
เดี๋ยว
ประเทศไทย
ถ้าถ้าเจ้าเห็ดบังไฟสูตรนี่เดี๋ยวเป็นยังไงแหลม
เอากี่ร้อยไปเลย กี่ร้อย
ป๋าแหลม ถ้าเจ้าเห็ดบังไฟสูตรนี่เจ้าต้องไปเห็ดประกัน
เออ
ไทยวิวัฒน์ไว้ก่อน
เออแม่นเด้เนาะแนะนำ
ต้องทำประกันครับเดี๋ยวนี้บังบังไฟประกันก็รับทำแล้วนะ
ครับ
นี่อ่ะมีสุดขายาสุดหักหางก็มี
<laughs> สุนะ เอาเอา
ขึ้นขึ้นไปขึ้นไปแน่ไปหักหาง
แสดงว่านี่แนะนำไปทางเซียนยังตัวนี้เจ้านี่
เออได้สุดได้สุดเด็ด
แสดงว่าเซียนยัง
เมื่อนั้นก็หนึ่งสองสามจวด
มาหา
ขึ้นไปพ้น
<laughs>
เขายอดท่านแล้ว
อ่า
หางออกแล้วเด้อแล้วมัน
โอ้
เอาเลยได้เรียนมัน
นี่แหละครับ
เออ
นี่สีสันบันเทิงในด้านทางค่ายบั้งไฟสาวน้อย
เจ็ดพันเงินหนึ่งเจ็ดเจ็ดเงินเจ็ดพันเก่า
เพชรบ้านแพงก็สิมี
โอ้เมื่อคืนก็ได้
โอ้
บ้างนั่น
เมื่อคืนก็หลายหมื่นแล้วล่ะ
ได้ขึ้นไป
ฮะ
ได้ขึ้นแล้วตัวเมื่อคืนนี่
เอาพุ่นได้มันได้อยู่
โอ้บ่ต่ำกว่าสองโลหรอกซื้อบั้งไฟ
ฮะ
นี่ครับ
พ่อแหลม
เอา
พ่อแหลม มือมืออื่นเลี้ยงทานในเด้อมืออื่นทานฮอน
นะ
เลี้ยงทานฮอนในมืออื่น
นี่ครับ
เลี้ยงได้เลี้ยงได้
ผู้เฒ่าอย่างนอนแล้วพี่น้องเอ้ยสิไปส่งเพิ่นก่อน
ใช้เบ็ดกันได้บ่นี่
เอา
นะ
ใช้เบ็ดยี่สิบกว่าหลัง
โอ้
แต่ว่าเดือนไงเนี่ย มันบ่มันแล้วเดือนงานบ่เห็นเดือนเดียวเนาะ
ที่แรกก็ว่าสิเมียแล้วพอแต่เว้าเลี้ยงบั้งไฟนะครับบ่เมียเลย หยุดอยู่สั่งมั่ง
ยา
เบิ่งเอาโลด เออโปรโมเตอร์บ่
เสียเฮาโปรโมเตอร์เฮา
เออเอาเบิ่งเอาตัว
เออทั้งเช้าทั้งทั้งหัว ทั้งหัวค่ำทั้งเช้า เออซ้ำเช้ามากกับข้อก็ขาดอีก
มวยดีเขาตียก
โอ้
แต่เว้นก็
ซี่ยกหาตัว
โอ้
มวยดีเขาตียกซี่ยกหายกแรกให้ผู้เฒ่าต่อยก่อน
เออ
มวยยกแรกโอ้
โอ้เว้าเรื่องหยังนี่
เอาเว้ากันรถเด้อสันเด้อ
ตัวประท้ายเขาเปียก
โอ้บ่
อ่า
โอ้
มันได้คูนตะแรงคูนเข่าคูนเข่า
โอ
เออ้
มันได้กิ้วตะแรงขาดซ้ำ
อ่า
โอ้
มันจะมีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
เปียกประมาให้ฟัง
โอ้เว้าเลี้ยงบ่เว้าเลี้ยงอ่ะพวงมาลัยเมื่อคืน
มึงว่าก็บ่เรียนยังก่อนเดี๋ยวลูกคำพายังก่อน บ่บ่เรียนลูกคำพาไหม
ป้าพอนม
พ่อสิครับเองเลยพ่อ
เออ ลูกลูกคำพาเผานม
เองได้เด้มอเตอร์ไซค์
มันไปวางไหนเข้ามาลูกคำพาเผานม
เอาบ่เคยพ่อนมเห็นนมเขาเอานมไปกิน
เออ
โอ้ยสวมงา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 ม
<laughs>
คือคนกินข้าวเมื่อคืนนี่แหละ
โอ
บ่เบิ่ง้ไผเด้
ไปล่ะ
บ่เบิ่งหน้าไผเด้
ไปล่ะ
จักแล้วหิคือ คือคนบ่เคยกินนี่แหม สาวใส่ไวไวอยู่
เอาอด อดเขาอีหลีบ่ได้กิน
เขาก็บอกว่าเบิดมือเพิ่งได้กินเขาได้นี่เขาว่าอยู่
มื้อนั้นมื้อนั้นมื้อนั้น
คือกินแบบฟ้าวๆเนาะ เออสิไปซ้อมเพลงต่อเนาะ มื้อนี่ไปจวดอยู่ที่มื้อ
มันนี่มองผม
เออ
ที่โนว่าเขาว่ามี
เอา กันขึ้นเอาก็มีก็ละกันขึ้นเอา กันว่าสิไปอ่ะ โอ้บังไฟบนบานศาลเก่าบ่
พอยังยื่นมาพักแล้วก่อนขึ้นมาจากกรุงเทพค่อยเอาสามบังเลย้
โอ ปวดตัว
ยังให้สามบัง
เอารถโปรโมเตอร์เจ้าดีเด้ออยู่ดอกพ่อใหญ่เยินขอบคุณหลายๆเด้อป๋าเยินเด้อ โปรโมเตอร์นะครับ
ว่าทางสารัฐพุ่นติ
อุดหนุน แม่นครับ
อ่า
เพิ่นซอยสนับสนุนซื้อ
เมื่อวานนี่ซื้อเอง
บั้งไฟให้ หลายบั้งแล้วดิ
ซื้อเอาน้ำสกาวเดียน
เออเราว่าอยู่เด้เราว่า
อ่า
เฮาก็มงจากว่าบังไฟเขาอัดตะดนบันไดหรือบังไฟใหม่บังไฟเก่าลืมถามเขา
งานสร้างรัฐสิมา
อ่า
ล่างล่างแบบไหนเขาว่าเหนียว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 หมาดหมาด
เห็นบ่สิเมียบ่เมียเสียเห็นบ่ เออบนหน้าบนหลังสิบ่เลี้ยงไฟไปเลย
คิดเบิ่งเอาบ่เลย อยู่สั่งมั่ง
อ่านี่ล่ะ
เอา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 ต่อพ่อเอาต่อ
ไปสนามชัยเขตเป็นยังไงพ่อ ไปสนามชัยเขตผลออกมาเป็นยังไงพ่อสนามชัยเขต
โอ้ย ชนะทั้งสองเลยเนาะ
โอ้เป็นธรรมดาจัง
บางหนึ่งสองสี่เกต
โอ้
ของมังกรบวกอบตแหลม อ่าแมวล่าบวกอบตแหลมก็ สองยี่ห้า อันนี้ เงินเฉยเนี่ย
สองหรือสามเดี๋ยวนี้
โอ้สามร้อยยี่ห้า
โอ้ย ลงโลลงเลยเนาะเท่าแล้วก็เท่าอยู่เนาะเจ้า
บ่บ่ดีแล้วดีแล้วเราไปดมควันเราบ่ป่วย
เอากระแม่นคว่ำดิ
เล่นมือเล่นหยังแล้วมักเราบ่ป่วย
อ่า
ถ้านั้นเราได้นอนค่ำคิงไม่ใช่หนุ่ยแล้วป่วยโลด
อืม
ใช่ยังไงมัน
นั่น เห็นไป ยับเขายับเขาบ่เมียเลยครับเบิ่งเอารถบัดนี้ <laughs> เอาจังซี่มามา มืออื่นไปใส่เฮา
เอาก็เอามาปั่นในเตะระบังฆ่ากันอยู่เนาะเขาปั่นเนี่ย
เอาว่ามันลืมแล้วแม่
โอ้ยจะถ่ายลืมมาลืมเด้อเพิ่นนี่
บ้า
ยืมบังไฟได้สี่เดือนแล้วแม่บังไฟแม่
บ้าโถ
เป็นมาแต่พุ่นละเจ้าของก็ได้
ปั่นบ่พ่อ บ่ท่านได้ปั่น
แต่ผู้ใหญ่บ้านลืมบังไฟ
เอาเอาสิเอาสิ ไปหาฐานมาให้ได้มืออื่นสิพาไปขวัญไปซอยด้มมืออื่น
สิไว้ฟังบัดนี้เสียบี้ ความจำดีดีคันเอาหยังคนไปน้อยๆนี่ สิจำเอาไปนำหาสุยังสมมติสมมุติว่าเอ่อตะลับอันผ้าผ้าเต็บผ้าเต็บหรือผ้าหรืออุปกรณ์กันไกร หรือเหล็กหรือไม้จังซี่คันเอาของเพิ่นไปใส่นี่
นิดนิดนิดหน่อย
จำดีขนาดบัดเอาของเฮาไปนี่เฮาลงทุนให้เฮ็ดให้เฮ็ดสู่อันสู่อย่างบัก
ของ
คักก็หยัง บ่คิดจักเที่ย พาขี่รถหาลังมือนี่ขี่ไปขี่รถพยาบาลหาลังมือก็เติมหาลังมือก็บ่เติม เออสบาย
เริ่มเริ่ม
กันเจ้าทำทาลืม
เติม
เออ บัดนี้
ไปครับ
อ้าง
พญาลีดามอเดี๋ยวเติมมาเอา
เติม
ผู้ใดสิดีซ้ำพยาบาลเนาะ
เมื่อคืนนี่ว่าเติมน้ำมันพันหนึ่งเด้อเห็นอะไรมาอะไร
จังซั่นแล้ว
มัดเศร้ามาผัดว่า
บ่มาบ่ไป
บ่พนัน
เออนั่นล่ะคือบ่ให้ฟังนั่นล่ะอาจารย์อย่าพูดหลายท้อ บัดผู้ใหญ่บ้านบ้องสมว่าเฮ็ดบั้งไฟสิบบั้ง คันผมเฮ็ดให้นี่สิบบั้งนี่สิผ่านบ่ต่ำกว่าแปด
อืมแม่น
แต่ว่าคันไปเอาสิสิผ่านอยู่ดอกจัก สองบั้ง บ่ผ่านแปดคิดเอา
หางขาด
เจ้าบ่จ้อยก็แล้วแต่เจ้า
กับเสียบ
ขายาสูตรขายา
แม่นครับมีแต่เอาใส่แต่สูตรขายาเนาะ
พยาบาลจวด
เฮาสูตรยิ่งย่านอวกาศไหม เจ้าของใส่สูตรขายาไหม
มอมผิดพลาดอัน
โอ้ยอย่าไปตีนั่นตีนี่
เอาจักจักเพียงกันหน่อยอยากฟังเพียงตะกี้แม่ที่อยู่เสียง
นั่น โอ้อันนี้เสียเดียวตัว มาถึงว่า
เป็นหนุ่มเทศบาลแม่ลองหวังว่า
บ่เราเราตรงนี้ที่นี้
เสียงคือ
เสียเดียวโมเดลอีเวนต์กรุ๊ป
ตาของของมันรวดแม่เลย
เครื่องหูจัก เครื่องหูจัก
โอ้ยเกิด
ปลาเครื่องหูจัก
ผมเบิ่งพ่อเหลี่ยมตั้งแต่ผมอยู่อนุบาลสองคนน่ะ
แน่
อันนี้คืออดีตพ่อนี่
อยู่ซื้อกันร้องเลยนี่
หอมดอกลำดวนนี่คือมีความสุขหลายเลยคือการหอมดอกลำดวนขึ้นมาเนี่ยคือมีความสุขแห้ง
หอมดอกลำดวนชวนให้กระนึงคิดถึง
ซ้ำ
เสียง
แฟน เขาไปอยู่ต่างแดนคิดถึงแฟนที่ศรีสะเกษ
บ่ได้บ่ได้เด้มันต้องมีคาค่ายเด้เพลงนี่ขึ้นมามันต้องมีคาค่ายเด้
โอ้ ป้า
นั่นน่ะใส่อีเดียโอ้ยบ่เมียแท้บ่ได้
หอมดอกแล้วด่วน
เดี๋ยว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 
เมียดอก บ่ได้เมียบ่ได้เมีย
จ้างให้ยุ้ยเคยชั่วโมงดิเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้างให้อยู่จ้างให้อยู่
พันหนึ่ง
อ๋อบ่
สิกลับเมื่อหรือสิอยู่นี่
อันอันเรื่องว่าให้อยู่บ่อยู่บ่เป็นหยัง
ฮะ
เอา
อาจจะจังว่ากันยังว่ากัน
แต่ว่าแต่ว่าให้ไว้ก่อนให้ตัดสินใจเอา
เออ คงสิบ่ได้เมียดอก
โอ้ยหอมหอมดอกลำดวนเนี่ยมากมากมากพ่อครับ
ปาดสวดสวดเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ล่ะ
หอมดอกลำดวนเนี่ย
แม่นบ่ล่ะ
โอ
เอาต้อง
เจ้าสิ
้
คนเปิดประเด็นต้องหาร้อยด้วยครับ
เกี่ยวพ่อบ้านเลย
ผมเป็นคนเปิดประเด็นนี่ครับผม
อ้าว
เดี๋ยว
คันผมไม่ได้เปิดประเด็นเนี่ยเอาเพลงอย่างผมว่าก่อนขั้นสันผมปรับหาร้อยคันบ่ลองเพลงกันผมว่ามัน
โอ้ โอ้ขึ้น ให้ขึ้นเบิ่งก่อนเด้อ
พี่เป็นหนุ่มเทศบาลก่อนเอาพี่เป็น่
พี เป็นหนุ่มเทศบาล
เออ
ผิวคล้ำดำการต้องทำงานตากแดดตากฝน
ยอดสุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนไป
สสสอีกเพลงหนึ่งสสส
เออเอา
มักเพลงเหรอ
มันสิบ่มันสิบ่เปลียงทรัพย์อีกสิ
เอ้ยคือย่องเอาดีแต่ว่า โอ
เอาใจน้อ้ยเนี่ยแถมเนี่ย
แถม
โอ้
สอเอาแถม
ได้ก็ได้ดอก
นี่นี่มักเออมัก
แถมสอสอสอเนาะ
เออเอาสสส
แถมแถมมา
สอสอสอ
โอ้
เสียงพินคลอกับเสียงซึ่งแวว
เออในเสียงออกดัง
สัญญาว่าแรมมาแล้ว
เฮ้ย
เสียงพินแผ่วชวนให้เสน่หา สาวอุดรสกลนครขอนแก่นตั้งตาเมื่อไรน้อแหลมจะมาต้องภาวะกับเสียงซึ่งแวว จบ
บาด
โอ้
แต่ว่าอันอันเพียงเพียงที่มักที่สุดของเราที่ว่า
พอพอ ผม เอฟซีพอได้ขอถ่ายรูปน้ำแน่ขอถ่ายรูปน้ำแน่ผมเอฟซีพอ
อบตแล้วมานะพ่อที่ว่าเสียหมูหน่อย เสียหมูหน่อยตาขีไปตัวหนึงน่ะได้คะแนนเสียงมาสองสองสองคะแนนน่ะนะ
บ้านมาถือจังหวะพอดีกำลังสิกลับเป็นบ่มังหันนี่
สิกลับแล้วสิขึ้นรถแล้วรถมาจอดทาแล้ว
เอา มันบ่ขี่คนเนาะใช้บ่วัดนี่
เอา
ประเด็นพอดีพันหนึ่งไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนครับอาจารย์
เอาพ่อมาอยู่ได้ได้เงินพันหนึ่ง้
โอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ยังมาสิเมื่อหรือว่าเมื่อให้ขึ้นเอา
อย่าเฝ้าเอาใส่กระเป๋า
เอาดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ด
อย่างหวะ บ่ลั่ง
เงินพันนี่สิใส่บ่นี่ให้ถามก่อน
ใช่
เงินพันนี่สิใส่บ่
โอ้เงิน เงินประหลัดเบิ่ง
บัดนี้เสียงเสียงเมียบัดนี้เสียงเมียบัดนี้เอาบัดนี้
เงินประหลัดเด้ เงินประหลัด
เรียก
บัดไม่
เด้ครับเงินประหลัดเด้
ไม่ได้ดอกเดี๋ยวก็
โอ้ยศูนย์เก้าตัวนี้แม่
แม่นบัดนี้
หนึ่งศูนย์เก้า
เสียงเมียบัดนี้ โอ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้มีหน่วยกันนะว่าเราได้เงินแล้วพันหนึ่ง
ฮะ อ้าว
โอ้เขากระเป๋าพับเลยปะ
มีรับโทษไปมันมันเนาะ
ถ่ายรูปส่งให้ยายหน่วยก่อนเราได้เงินแล้วพันหนึ่ง
เขากระเป๋าพับเลย
โอ้มือขึ้นมัน
ตามพ่อตลอดแหละไปวางนั่นวางนี่ต่างๆ
โยนี่มึงอย่าดิ้นอย่าล้น
เออ
รถคือเขามืออื่น
มืออื่นสิพาไปหยัง
เขามืออื่น
พาไปจวดเด้
พาไปหาคน
<laughs> เอ้ยเอา นี่ครับบรรยากาศ
โอ้ได้ดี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 
ที่
ขอบคุณหลายขอบคุณเลยสาธุ
ดีใจครับพ่อโอ้ยพ่อเนี่ยสุดยอดเขา
ในวัน
จะเล่น
เรียกว่า
นะครับ
มันคงสาวัน
เขาเรียกว่า
สังสรรค์
เอ่อ
โอ้ยกินไป
ตำนานที่ยังมีลมหายใจ
กิ
ของไอ้โอ้เป็นปรมาจารย์ตลกผู้สืบสานมากโอ้ผมติดตามมันมาตั้งแต่ตั้งแต่ผู้เนาะตั้งแต่ยายยงตั้งแต่ยายจื้นเนี่ยนะโอ้มากคัก
แล้วมื้อนี้เจ้าสิตามเข้าไป
เราบ่ฟ้าวเรา
เราบ่ฟ้าว
บ่ฟ้าวเราอะให้เขาไปก่อนเราอะ บ่ฟ้าว
เบียร์แต่แนวนี้ล่ะ
เบียร์แนวนี้แล้ว
เบียร์เบียร์
เจ้าสิเบื่อ
คือสิบ่ใหญ่วงดอกเนาะเบิ่งแล้วนี่ ใหญ่ไปไสบ่ได้แล้วจะแปดสิบก็จบเลย
เฮ้ยก็ว่าอยู่กับนุ่มโจว่านุ่มโจแห่อยู่ฮอดเก้าสิบ
สิไปอยู่นำเมไทย
มีสัญญาเก้าสิบปีว่าบ่อยู่ฮอด
อยู่ไม่ได้กระดังเก้าสิบ
หมูยังบ่ได้พยาบาลเลย
ก็จะไปให้ทีมงานนี่แหละ นะครับถือว่าขอบ
เอาบอกอะไรเด้
ขอบคุณน้องนะครับทุกท่านถือว่า
หาไปไม่ไทยอยากได้ค่าตัวบาท
ยุคได้ดิ
บ่ ถ้าไปไม่ไทยอยากได้ค่าตัวบาท
เอากันแย่ให้หาพันไป
เป็นไงห้าพัน
บอกนี่เด้อ
เอา
ฟังฟังพี่น้องเอา
ผมจะไปบอกให้ได้ยังไงผมเป็นเอฟซีไม่ไทย เออฝากคลิปไว้กับพยาบาล
บอกเองเอา
ขอค่าตัวห้าพันบ้านเอา
เอาจะผิดเลยพี่มัน
บ่ได้ผิดดิ
เอา
เอาฝากไว้บัดเอา
คือว่าเดี๋ยวสิอัดไป นั่นน่ะคือว่าสิไปอยู่น้ำไอ้ไม่ไทยก่อน
เสียค่าตัวได้บาทก็
กำลังโซกันนะครับ
เสียค่าตัวได้บาทก็
เอาคันมองให้หาพันกันไป
เออ เอาคือว่าจังสันเนาะ
มันเท่าแล้วเนาะมันมันเท่าแล้วเนาะมัน
มีรถประจำตำแหน่งขี่ดิอย่าง
ไปอยู่ก็ไม่ไทยบัดนี้เขาสิให้นั่งรถคอกว่าวันนี้
เอ้ยบ่มีหรอก
เขาให้นั่งรถ
บอยรถแอร์ยังดีหมดแล้ว
โอ้
รถแอร์รถ
เสียพี่
ฮะ
แล้วแต่สิไปว่าไปคันคิดว่าไม้ไทยมีบังไฟจุด
บ่ไปไม่ไทยบ่มีบังไฟได้จูด
อ่าไปรวด
ไปไม่ไทยก็มีแต่หาปูหาปลาหามิ่มหมดแหละ
ไปแล้วก็สิป่วย
เว้ย
เพราะว่าบ่มีบังไฟจุด
ยิงนกยิงนก
ใช่ยิ่งนก
ยิงนกหาปลา
ใครอยู่อยู่ไก่ซี่อยู่
หามิม
ยิงนกตกป่า
เออ
เขานกกินได้แก่
อยู่ไก่ซี่
ได้ว่าอยู่กับอยู่กับสาวหน่อยได้จวดได้บัดนี้ว่าสงกรานต์แล้วพาจวด
ระวางสั้นหลา
น่าน เออ
เป็นตะกนมาไว้แบบนั้น
เออ
อันนี้มันผัด
บ่แม่นเอาจากคนบึ้งหัวใจซะอยู่ได้ย้อนบังไฟเห็นบ่
อยู่สาวหน่อยอะไรยอมบังไฟป่ะบ่ได้อยู่บ่ฮักลุงโจ้ยบ่นี่บ่อีหลีตักใจเลย เอาตักใจออกมา
อยู่ได้ย้อนว่า อยู่ได้ย้อนบังไฟ
เจ้าว่าดีเด้อแต่เจ้าว่าบ่ดีค่าตัวบ่ขึ้นในฤดูกาลนี่ อ่า บอกมาเบิ่ง
เออหนักคือเอาหนัก
เจ้าอยู่กับสาวน้อยย้อนหยัง
เสียบีตื้มค่าตัวอีกขึ้นละสองพัน
ซ่อมมึงก่อน
ซ่อมมึงก่อน
ซ้อมเบิ่งกันเด้อ
คันร้องให้การหามเล่นมึงไฟมึงเนี่ยคันบ่เครียดรถนี่
โอ้ยแล้วก็ไปไวๆแล้วแหล้วคันมาหา
คันคันแยก คันคันห่างเหินนี่มันมันมักแยกทางนี่
ว่า
เออคือเพลงเลย
แยกทางเพราะห่างเหิน
เออแม่นี่เลยครับเป็นบ่
คัน
แยก
กันคันติดพันกันไปเรื่อยมันสิบ่ห่าง
เนี่ย
แม่นดีเด้
แมนอยู่
ลองเบิ่งห่างเหินเบิ่ง
ฟังไว้เด้อบอดเด้อ
เออ
ยามห่างไกลลับตา
แล้ว
สัญญา
ตัวเขาว่าบ่
บ่บ่อยู่นี่นี่แสดงว่าย่านพยาบาลบ่พาไปจุดบั้งไฟก็คิดว่าพยาบาลสิห่างเหินสุดเกินออกไปเรื่อยๆจังซี่นะ
กับอันรักแท้แพ้ใกล้ชิดนี่ถ้ามาแยกข้างขวาห่างเหินนี่เลยกับรักแท้แพ้ใกล้ชิดมันนี่คือกันนี่เนาะครับ
แพ้แพ้กันสิ
แท้แพ้
เอาคือไปจีบ
แม่นแม่น
โอ้ตัวเนาะ
แม่น
อืมมันสิรอบมันได้กับช่างแล้วมันอยู่ไกลมันอยู่ไกลผู้หายแต่ว่าอยู่ไกลเด้เว้าด้วยซุมื้อเด้เออเองสั้นดีครับผม
เอาเอาสิไปพ่อใหญ่แหลม ถ้าเจ้าไปอยู่พ่อใหญ่สงกรานต์ให้ข่อยได้มือเปิดกับมือปิดข่อยสิเพิ่มค่าตัวให้เจ้า
เอาอีกแล้ว
สงกรานต์นี่
เสียบี้
เอาบ่
อยู่สองมือมือเปิดมือ
นี่ยัง
ไปไปอยู่พ่อใหญ่สงกรานต์
ตอนนี้
ยกอีหยัง
ตอนนี้ในใจเรานี่เอาราคาข้างนอกเรานี่
บ่ แล้วก็บอกแล้วว่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เสียบีแล้วเขาขอขอมัดจำก่อนเลยลงหนามัดจำยังว่าทีขายร้านข้างนอกร้านค้าให้เล่าไปเบิดเลยกับบัตรจอดรถ
ว่าซะเนี่ย
เออขอไปเลยเราจะเอาร้านค้าข้างในดอกคนนั้นเอาแค่มือเปิดกับมือปิด
เอาลูกน้องไปเลยมันก็มีกินกิน
ขอจะกินค่าโต้ให้เจ้าสองพันบาท
บ้านบ่เราสิ
อืม
วันนี้ป้าผมมันอยู่บ้านคู่กับ
เอากับเล่าไปโดนแบบ
เอานะครับพี่น้องก็ถือว่ามื้อนี้ก็ขอขอบคุณ ว่าสิเป็นทาง ท่าน นะครับสทหนูท่านปลัด ขวัญนะครับปลัดอาวุโสแล้วก็เสียบี้ ก็สิเป็นทีมงานของ นะครับเสียมาเดียว
เอายอสินครับ
ทีมกรุ๊ปแล้วก็พร้อมคุณนายทาง
เอาดู
สทหนูนะครับปาอำนาจ
ก่อนได้เอาวัดธงหนองแวงนี่อยู่ไกลๆ
นะครับพ่อกันพ่อก็ดีพากันกินนะครับสังสรรค์
ว่าว่าว่าเขาทำรัฐอยู่ทำงาน
กินข้าวแรงปรึกษาเรื่องการเรื่องงานกันครับ พี่น้องเบิ่งแล้ว อย่าลืม นะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตาม นะครับกด subscribe สำหรับผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับก็ขอ ขอบคุณพี่น้อง เอาไว้ซ้ำนี้ครับคลิปนี้คลิปหน้าพอกันไหมครับ สวัสดีครับ